ชูวิทย์ส่งหนังสือขอโทษทนายตั้มพร้อมถอนฟ้องอโหสิกรรมให้กันและกัน คดีที่หลายๆคนบอกว่ากระดูกคนละเบอร์ทำเอาทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดตกเป็นจำเลยสังคม หลายเดือนล่าสุดวันที่ 7 มกราคม 67 ชูวิทย์ส่งหนังสือขอโทษทนายตั้มพร้อมถอนฟ้องคดีอาญาและมารยาททนาย ยันตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดขณะที่ทนายตั้มพร้อมให้อภัยและถอนแจ้งความคดีอาญาด้วยเช่นกัน โดยล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ผู้กล่าวหาได้ล้มป่วยและต้องบินไปรักษาตัวถึงเมืองนอก โดยประกาศยกเลิกปฏิบัติการแฉทุกกรณีเพื่อใช้เวลาช่วงสุดท้ายดูแลสภาพร่างกายที่ป่วย โดยมีการโพสต์ภาพ การใช้ชีวิตเรียบง่ายกับสุนัขคู่ใจระหว่างการรักษาตัว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความขัดแย้งแบบกระดูกคนละเบอร์ได้จบลงแล้ว หลังจากนายชูวิทย์โทรศัพท์ สายตรงหาทนายสิทธาเพื่อปรับความเข้าใจกรณีการกล่าวหาจนถึงขั้นมีการฟ้องร้อง คดีอาญาและ ร้องขอให้มีการตรวจสอบมัญญาทนายความนอกจากนี้ยังได้ส่งหนังสือถึงทนายสิทธาโดยตรง เพื่ออธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าการกล่าวหาเกิดขึ้นเนื่องจากความเข้าใจผิด เพราะมีผู้ไม่ประสงค์ดีส่งข้อมูลผิดๆมาให้ แต่มาถึงวันนี้ได้ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวแล้วพบว่าไม่เป็นความจริง จึงต้องการขอโทษทนายสิทธาพร้อมกับถอนฟ้องคดีอาญาและการตรวจสอบมัญญาทนาย ด้านทนายสิทธาบอกว่าที่ผ่านมาได้ฟ้องนายชูวิทย์ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ปมกล่าวหาว่าทำเว็บพนันเช่นกัน แต่หลังจากได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์เพื่อทำความเข้าใจกัน และรู้ถึงสาเหตุที่ถูกนายชูวิทย์กล่าวหา รวมทั้งได้รับหนังสือขอโทษจากนายชูวิทย์ ก็รู้สึกพอใจและตัดสินใจถอนฟ้องให้ ที่ถอนฟ้องให้เพราะพี่ชูวิทย์ยอมรับว่าตัวเองผิดพลาดจริงอย่างลูกผู้ชาย และได้มีการโทรศัพท์มาขอโทษผมแล้ว ประกอบกับตอนนี้พี่ชูวิทย์ป่วย จึงคิดว่าต่างคนต่างจบกันดีกว่า ผมก็ขอโทษพี่ชูวิทย์เช่นกันที่เคยล่วงเกินพี่ ดังนั้นจึงเป็นการต่างคนอโหสิกรรมให้กันและกัน ถือว่าเป็นการจบมหากาพย์กระดูกคนละเบอร์ ระหว่างชูวิทย์ทนายตั้มทุกอย่างก็จบลงได้ด้วยดี